เบิร์ดแฟนหนุ่มแตงโมนิดาทำโทรศัพท์มือถือหาย ลั่นถ้าหากไม่เจอความทรงจำระหว่างแฟนสาวคงไม่มีอีกแล้ว ต้องออกมาขอความช่วยเหลือผ่านโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเบิร์ดหรือเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ที่เจ้าตัวได้ทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายบริเวณแถวแยกคอกวัว ช่วงเวลา สามนาฬิกาที่ผ่านมาวอนพลเมืองดีที่เก็บได้ส่งคืนเพราะโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวมีภาพความทรงจำตนระหว่างแตงโมอยู่ในนั้น งานนี้นะคะหนุ่มเบิร์ดนะคะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะใครเจอโทรศัพท์ เอส อี เครื่องสีแดงที่แยกคอกวัวราชดำเนินเมื่อช่วงวันที่หนึ่งเวลา สามนาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็ขอให้เก็บหรือเจอรบกวนติดต่อฝากไว้ที่สถานีตำรวจชนะสงครามหรือทัก inbox มาที่เพจแอนนาหรือว่าฝากไว้ที่ไลน์ บี เค เค Inc หรือว่าทักส่วนตัวทางที่คุณเบิร์ตเองมาได้เลยขอกรุณาความช่วยเหลือด้วยหลังจากนั้นนะคะคุณเบิร์ตเองก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าใครเจอใครเก็บได้ใครเห็น iPhone เอส อี สีแดงหายไปนะคะหายไปตอนนี้นะคะก็รู้สึกเสียดายความทรงจำมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเองนั้นก็จำ Apple ไอ ดี ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้นะคะ ไลน์ ก็เข้าไม่ได้มีแค่ Instagram เท่านั้นนะคะที่ได้กลับมาขอความช่วยเหลือด้วยนะคะใครที่เจอก็ติดต่อกลับมาหาตนด่วนด้วยนอกจากนี้นะคะหนุ่มเบิร์ดยังระบุแคปชั่นไว้อีกว่าภาวนาพระเจ้าก็แล้วขอโมก็แล้วถ้าไม่เจอผมคงไม่มีรูปและความรู้สึกเหมือนสูญเสียของที่รักไปหามาสองคืนแล้วขอให้คนดีเก็บได้ผมมีค่าเสียเวลาให้ครับนอกจากนี้นะคะหนุ่มเบิร์ดนะคะก็ได้โพสต์ Instagram นะคะแท็กหาคุณแตงโมค่ะว่าที่รักก็โทรศัพท์หายรักษามันไม่ดีความทรงจำรูประหว่างสองคนคงไม่มีอีกแล้วเหลือแต่ความทรงจำในสมองของเบิร์ดเท่านั้นเอาเป็นว่านะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ดนะคะขอให้ผู้ที่เก็บโทรศัพท์มือถือของคุณเบิร์ดได้นะคะนำมาคืนคุณเบิร์ดนะคะแล้วก็ขอให้เจอโทรศัพท์มือถือไวๆนะคะติดตามข่าวสารกันได้ใหม่นะคะได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel และ TikTok มาดามเม้าท์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ